โอเคโอเค ไม่สีค่ะไม่ฉีดเข้าปาก สวยมากทุกคนแบบอยากจะ
สวยมาก หอม
โอ้ยทุกคนดูตรงนี้สิ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งความสุขและความสนุกสนาน ช่องวันใหม่แฟมิลี สวัสดี
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
อยู่กับ ช่องวันใหม่แฟมิลี่
วันใหม่แฟมิลี วันนี้จะมา
นี่
อันบ๊อกน้ำหอม Love Potion มาเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ
วอล์กและหอม Love Potion
โอ้ เป็นกลิ่นใหม่นะคะ
กลิ่นใหม่ อันนี้กลิ่นอะไร
ลองอ่านดู ซื้อที่
โลตัส
โลตัส มา อันบ๊อก กันค่ะ ร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
เยอะยกมือใครอยากได้ โอ้ย โอเค พยายามตั้งใจสุดละ เอ้ย มาแกะกัน
ด้านไหน
อ่ะ ไม่สีค่ะ ไม่ฉีดเข้าปาก สวยมากทุกคนแบบอยากจะอยากจะร้องไห้อะมันสวยเกินอะสวยเกินต้าน
ไหนลองฉีดดมหน่อย
เขาจะฉีดเข้าปากเหรอ ทุกคน
หอม
โอ้ยทุกคนดูตรงนี้สิ
ดม ทุกคนดมนะคะ
โอ้ยหอมมากเหมือน
อันนี้กลิ่นหอม
ดูสิคะ แพ็กเกจก็จะประมาณนี้แล้วก็จะฉีดตรงนี้
แพ็กเกจ มันมีมันมีอีกหนึ่งกลิ่น ทุกคนวันนี้มันมัน
อะไรนะ
มันมี มันมีอีกหนึ่งกลิ่นนะคะ
อันนี้กินใหม่ล่าสุดปะ
ค่ะ
อุ้ยหอมมากตรง โคตรหอมมากแบบจะบ้าหอมเกินต้านอะ
โอ้ my god
อุ้ย เกล็ดไส้หลุดอ่ะ
ฮะ ทำไมอย่างนั้นในขอดูหน่อยมันใส่ได้ไง
มันหลุดออกมาเองอ่ะ
เดี๋ยวใช่ไหมโอ้ดูดิ
ทุกคนดูนะคะ ถ้าถอดออกมามันจะเป็นใสๆปิ๊บ
บ้า กดฝากกดติดตามช่องวันใหม่ แฟมิลี ด้วยนะคะ ว่าคลิปต่อไปจะไปซื้อ ของ Love Potion มารีวิวอันไหนอีกรอชมได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย